ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ครับมาแล้ว นครพนมครับตอนนี้ก็เป็น ด่านเข้าประเทศลาว
เอ่อต้าเฟิงอ่ะแล้วแคมปัสเขามีให้
ผู้นำทริปเดินตามมา
ใช่มันมีแบบระบบ หลอกพ่อมาเที่ยว หลอกพ่อมาเที่ยว
ฮามาสฮามาสฮามาส มีมีใครต่อท้ายเขาไหมเนี่ย
มีมีพี่มะนาวกับ
หลังหลังข้างหลัง นี้ก็ลอดถ้ำนะครับ
ใครบอกน้ำน้อย ก็เยอะอยู่ได้ละ
เป็นอุโมงค์เลย
ใช่ค่ะ พวกพี่ตุ๋ยห่างอยู่
นี่เข้าหมู่บ้านทางเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ทางเดียว
หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรอ่ะ
บ้านเมืองลับแล
เมืองลับแลเข้าทางเดียว
เข้าทางเดียว
ถ้าออกไปหมู่บ้านแล้วเกิด ไปกินเหล้าดึก จะกลับ
ก็ต้องนอนค้างพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
เข้ามา
ก็เข้า <laughs> แล้วมันกลางคืนยังไงอะครับ
ก็เข้ามาได้ เออกลางคืนเขาก็ไปได้นะ
ลุงครับ ลุงครับแล้วถ้าเกิดว่า
กลางคืนเขาก็เดินได้ได้
กลางคืน
ที่บอกว่าเอาเรือมาจอดอะ
เออเอาเรือ
เรือสุดท้ายคือเรือจอดอยู่ตรงนู้นเหรอแล้วก็เดินเข้ามา
อ่า
ถ้าหน้าฝนอะ
ถ้าเอาเรือเข้ามามามาตรงนี้
หัวนะคะ
ตรงนี้
พี่นาวพี่นาว เออนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวยืนเรียงกันเลยยืนเรียงกันต่อจากพี่นาวไป
อ่า ออกแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ้อมปิดอ้อม
เป็นจ๊ะเอ๋ข้างหน้าเป็นน้าตุ๋ย อันนี้เป็นเสียงรถรับส่ง ตัดหญ้ารอ
โอเคได้
จะได้ตั้งแคมป์ได้
ว่าง
มีตัดหญ้าเลยนะ
ตัดหญ้ารอ
อ๋อโอเค
ๆตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะตรงไปเรื่อยๆเลย
มีไอ้ อะไรนะ ของอินโดอ่ะผลไม้ อะไรวะ
สบายดี
จะไม่ได้เฉยเลย ที่ของไทยกับของอินโดมันจะไม่เหมือนกันน่ะ
ออกมาแล้วครับลูกทีมเราออกมารอดปลอดภัยจากถ้ำตอนนี้ก็คือภารกิจคือตามหาพระ
ไม่ไม่ฟังไม่ถนัด
จ้างไกด์
อ๋อโอเค
หนึ่งในกิจกรรมก็คือหลังจากที่เดินเข้ามาก็ มาทำบุญกันครับ ก็ซื้อของมาทำบุญกันเนี่ย นี่
โลโควินิมุตโตสัพพสันตาภวตุโตสัพ
นี่ครับ นี่กลางภูเขา ที่เข้าได้ทางน้ำทางเดียว แล้วก็บังเอิญว่า กำลังมีการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
คณะจังหวัดจึงได้มาสร้างวัดที่นี่เพราะว่า มีพระพุทธสีมาเก่าค่ะและที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธสีมาแล้วก็สร้างพระพุทธรูปใหญ่ เพราะว่าเป็นที่กราบไหว้ของพระอาจารย์ธุดงค์มาที่นี่แล้วก็มาได้พักเซาอยู่ที่นี่ มาบำเพ็ญภาวนาแล้วก็ อ่า มีที่กราบที่ไหว้ เพราะ
ใช่ ที่
นี่นะ
ไม้ไม้มันไม้มัน
<laughs> นนนะครับขี้หมูนะครับ <laughs>
มีเบียร์ด้วย
เฮ้ยเลย
แต่มันไม่เย็นใช่ไหม ไม่เย็น
ตอนนี้เราไม่แข็ง ไม่น่าจะมีไฟฟ้าหรอกหมายถึงว่าไม่น่าจะมีไฟฟ้าที่เย็น
มีมีมีน้ำเครื่องดื่มแต่ไม่เย็น
กิน
เอาไหม
เอาสปอนเซอร์ได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้เขาไปหยิบให้ดีกว่า
สปอนเซอร์ดีกว่าสปอนเซอร์ดีกว่า
ใครเอาวะเอาอะไรเพิ่มบ้าง
น้ำน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า
หกแสน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือถ้าจ่ายเงินไทยได้ยังไงก็ต้องจ่ายอยู่ดีเออเอาคิดคิดไล่เบี้ยมาก่อน
พี่ก็แตะอันพี่ก็แตะเงินไทยก่อนแล้วค่อยเอาเงินลาวมาจ่าย มันจะง่าย
อ๋อ ได้ อ๋อมันต้องหกแสนสี่ได้หกแสนไม่เป็นไร
หมู่บ้านเมืองลับแล
เมืองลับแลเขาอยู่กันกี่คนนะ
อ่า อ่าเขาอยู่กัน อ่า สามสิบครอบสามสามสิบคน
สามสิบคนสิบแปดครอบครัว
อ่า สิบแปดครอบครัวอืม
อ่าเมื่อกี้ถาม เนาะแล้ว เขาแบบ มันทำไมคนเขาไปเที่ยวเขาไปดูอะไรกันนะครับ
โอ้เขาไป เขาไปดูภัยธรรมชาติ
ดูอะไรธรรมชาติ
อ่าคือภัยภัยธรรมชาติแล้วก็ อ่า บ่อนที่ เพิ่น อ่าวูด ที่เก่าแก่ โบราณโบราณเป็นบ้านโบราณโบราณ
อ่า อ๋อ แหล่งประวัติศาสตร์
เป็นอ่าเป็นเมืองลับแล
อ่าเหรอครับ อ่าแล้วเขาแล้วเขาอยู่กันยังไงครับเขาไม่มีน้ำไม่มีไฟ
มี
ทำมาหากินอะไรไงเนาะ
เขาก็หากินปูกินปลากินตามลำห้วย
เหรอ